ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทลอดนะครับ เดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีกรกฎ ประจำเดือนกุมภาพันธ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ชาวราศีกรกฎนะครับ จะมีดาวประจำตัวนะครับ ก็คือดาวพระจันทร์นะครับ เราจะเรียกว่าตนุนะครับ ตนุเนี่ยแปลว่าตัวเรานะครับ อะไรที่เกี่ยวกับตัวเราเนี่ย เราจะเรียกว่าตนุหมดนะครับนะแต่ว่าด้วยความที่ว่าดาวจันทร์ท่านใช้เวลาในการโคจรเนี่ยสองวันครึ่งเนี่ยเดินทุกราศีเลยนะครับ นั่นก็หมายถึงว่าถ้าเกิดว่าท่านใดเนี่ยคอยเก็บสถิติดวงตัวเองเนาะนะท่านก็จะทราบว่าช่วงไหนเจอดาวอะไรยังไงเนี่ยเราสามารถพยากรณ์ดวงตัวเองได้คร่าวๆนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับ เรามาดูเรือนการเงินกันนิดนึงนะครับ ชาวราศีกรกฎนะครับ จะมีดาวเจ้าเรือนการเงินเนี่ยนะครับ ก็คือดาวพระอาทิตย์นะครับ ดาวพระอาทิตย์เนี่ยไปอยู่ในภพไหนเรือนไหนก็จะเป็นการบอกเรื่องราวของเดือนกุมภาพันธ์ว่าเราจะหมดเงินไปกับเรื่องอะไร หรือเราจะได้เงินมาจากเรื่องอะไรนะครับ ดาวเจ้าเรือนการเงินเนี่ยไปสถิตอยู่ในราศีมังกรนะครับ ตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบสองเนี่ยเราเรียกเราเรียกว่าดาวเจ้าเรือนการเงินไปอยู่ในเรือนของคู่สัญญาที่เราเรียกว่ากระดุมพระไปอยู่ในเรือนของปัตตนินั่นก็หมายความว่าชาวราศีกรกฎในช่วงของวันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบสองเนี่ยนะครับก็จะโดดเด่นเกี่ยวเรื่องของการซื้อมาขายไปนะครับได้รับผลประโยชน์จากคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญานะครับถ้าเป็นในเรื่องของความรักนะครับก็จะเจอคนที่ถูกใจเพราะกระดุมพระแปลว่าสิ่งที่ปรารถนานะครับก็จะมีเกณฑ์ที่จะเจอคนที่ถูกอกถูกใจนะครับมียศมีตำแหน่งนะครับมีความโอ่อ่ามีความภูมิฐานนะครับตามความหมายของดาวพระอาทิตย์นั่นเองนะครับนะก็หลักๆเลยก็คือจะได้เงินจากคู่สัญญานั่นเองนะครับหรือบางคนมีคู่ครองหรือมีแฟนนะครับที่เป็นคนที่พอจะมีเงินอะไรสักหน่อยนะครับเขาก็อาจจะนะครับให้เงินเราใช้ก็ได้นะครับอ่ะนะครับดาวพระอาทิตย์นะครับที่อยู่ในราศีมังกรนะครับหนึ่งถึงห้าเนี่ยเราเรียกว่าเสวยภูมิปาโรแห่งฤกษ์นะครับเป็นฤกษ์แห่งความมั่นคงเพราะทำอะไรช่วงนี้จะมีความมั่นคงนะครับนะจุดส่วนวันที่หกนะครับจนถึงวันที่สิบสองเนี่ยเข้าฤกษ์เทสาตีนะครับก็เป็นฤกษ์เดินทางท่องเที่ยวอยู่ไม่ติดที่นะครับก็มีเกณฑ์ที่จะเจอคู่ครองหรือได้เงินจากการติดต่อนะครับนะการยกหูโทรศัพท์การพูดคุยนะครับหรือการเดินทางก็มีโอกาสอยู่นะครับแล้วจุดที่ต้องเอ่อจุดที่ให้คุณอ่านะครับก็คือจะช่วงของวันที่สามจนถึงวันที่ห้าเนาะเราจะเข้านวางปลูกเอกนะครับถ้าจะทำอะไรยังไงเนี่ยช่วงนี้เกี่ยวเรื่องของคู่สัญญาซื้อมาขายไปการติดต่ออะไรต่างๆก็ว่ากันไป นะครับช่วงของวันที่ห้าว่าวันที่สามถึงวันที่ห้าเนี่ยอันนี้จะดีนะครับจุดที่ต้องระมัดระวังจะเป็นในช่วงของวันที่หก จนถึงวันที่แปดนะเราจะเข้านวางพิษช่วงนี้ต้องระมัดระวังนิดนึงมีเกณฑ์ที่จะเสียเงินเสียทองจากคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญานั่นเองนะครับหลังจากนั้นนะครับก็จะทำการยกย้ายราศีตั้งแต่วันที่สิบสามไปจนถึงสิ้นเดือนเลยเวลาตีสามสิบสามนาที ดาวเจ้าเรือนการเงินไปสถิตอยู่ในราศีกุมเราจะเรียกว่ากระดุมพระไปอยู่ในเรือนของมรณะก็มีเกณฑ์นะครับที่จะลืมของของหายนะครับของรักหายนะครับหรือการเงินการทองเนี่ยนะครับมีการใช้จ่ายนะครับฟุ่มเฟือยนะหรือมีเหตุให้ต้องเสียเงินนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องอยู่ที่พื้นดวงของแต่ละคนด้วยนะครับว่ามีดาวอะไรตั้งรับจะเป็นตัวขยายทีนึงนะครับบางคนไปสัมพันธ์ นะครับกับดาวศัตรูก็หมดเงินไปกับศัตรูนะครับบางคนไปสัมพันธ์กับเรือนลูกหลานก็หมดไปกับลูกหลานอะไรประมาณนี้นะครับหรือบางคนก็หมดไปเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพอะไรก็ว่ากันไปก็มีเหตุให้ต้องเสียเงินเสียทองนั่นก็หมายความว่าเราจะต้องมีการระมัดระวังนะครับเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินให้วางแผนให้ดีๆนะครับในช่วงของวันที่สิบสามจนถึงวันที่ยี่สิบแปดนั่นเองนะครับนะแต่จะเสียวันไหนเมื่อไหร่นะครับก็ตอนที่อยู่ในราศีกุมนะครับสิบสามถึงสิบแปดนะครับจะหมดไปกับการเดินทางท่องเที่ยวนะครับก็คือเข้าฤกษ์เทสาตีนั่นเองเนาะวันที่สิบเก้านะครับถึงวันที่ยี่สิบแปดเสวยเทวีก็จะหมดไปเรื่องของการแต่งสวยแต่งหล่อนะครับนะนะพอฤกษ์นี้เป็นฤกษ์นางพญานั่นเองนะครับแต่จุดที่ต้องระมัดระวังที่สุดนะครับจะเป็นในช่วงของวันที่ยี่สิบหกจนถึงวันที่ยี่สิบแปดเราจะเข้านวางพิษ นะครับอันนี้น่ากลัวนะครับก็คือช่วงนี้จะเสียเงินค่อนข้างเยอะนะครับใครมายืมเงินในช่วงนี้ก็หลีกหลีกเลี่ยงเลี่ยงจะดีที่สุดนะครับมีคนขอเข้าหาก็อย่าเพิ่งเข้าหานะเพื่อนฝูงโทรศัพท์มาก็อย่าไปรับนะครับมีเกณฑ์ที่จะเสียเงินในช่วงของวันที่ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปดนั่นเองนะครับอ่ะต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อ เรามาดูดาวพระอังคารกันนิดหนึ่งนะ ดาวพระอังคารเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนการงานโดยตรงเราจะเรียกว่าภพกัมมะนะครับที่แปลว่าวิถีชีวิตนะครับการดำเนินชีวิตนะอีกภพเรือนหนึ่งในราศีพิจิกเนี่ยเราจะเรียกว่าภพบุตรหลานลูกหลานนะเราจะเรียกว่าภพปุตตะนะครับหรือความคึกคะนองนะก็ต้องบอกว่าชาวราศีกรกฎเนี่ยคือห้ามเด็ดขาดนะครับเกี่ยวเรื่องของอบายมุขต่างๆเหตุผลก็เพราะว่า ดาวเจ้าเรือนปุตตะนะครับไปสถิตอยู่ในเรือนของราศีเมถุนอยู่ตรงนี้ยาวนานถึงนะครับสิ้นเดือนเมษาเลยนะครับเขาเรียกว่าปุตตะไปอยู่ในเรือนของวินาศนั่นหมายถึงว่าคนที่ นะครับชอบเล่นเรื่องของอบายมุขการพนันอะไรยังไงสำหรับชาวราศีกรกฎก็ต้องบอกว่าไม่ควรอย่างยิ่งนะครับมันจะค่อนข้างจะเสียหายแล้วเรื่องของความประมาทเลินเล่อ นะครับความคิดอะไรไม่รอบคอบก็จะนำพามาซึ่งความลำบากยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นได้นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราต้องระมัดระวังมากๆเลยนะครับอีกภพเรือนหนึ่งนะครับชาวราศีกรกฎก็ต้องบอกว่าจะเป็นช่วงที่เบื่องานเซ็งงานเบื่อวิถีชีวิตตัวเองนะครับดาวเจ้าเรือนกัมมะนะฮะไปอยู่ในราศีนะครับเมถุนเนี่ยนะฮะเราจะเรียกว่าดาวเจ้าเรือน กัมมะไปอยู่ในเรือนวินาศนะครับคำว่ากัมมะวินาศเนี่ยแสดงว่าเบื่อเซ็ง นะครับแล้วก็ ค่อนข้างที่จะหงุดหงิดนะครับหรือทำอะไรเนี่ยไม่ค่อยจะได้ดั่งใจสักเท่าไหร่นะแล้วก็ประมาทเลินเล่ออะไรค่อนข้างเยอะนะครับบางคนก็นะครับมีเกณฑ์ที่ไปทำงานต่างถิ่นแดนไกลนะครับต่างประเทศก็มีเหมือนกันเนาะหรือมีการเปลี่ยนแปลงกับวิถีชีวิตนะครับพอสมควรแล้วอยู่ตรงนี้ยาวนะยาวถึงสิ้นเดือนเมษายนนี้ก็ต้องวางแผนกันดีๆนะสำหรับชาวราศีกรกฎนะครับคนไหนที่ทำงานอยู่แล้วการงานไม่ค่อยมั่นคงก็อย่าเพิ่งน้อยอกน้อยใจลาออกซะนะนะครับเพราะถ้าเกิดลาออกไปตกงานยาวจะไปได้อีกทีหนึ่งนู่นเลยนะพฤษภาเลยนะนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องอดทนให้มากๆนะครับนะแล้วก็จะมีคนทำให้ลำบากนะครับแล้วก็เสียหายแล้วก็อย่าไว้ใจลูกหลานเยอะเพราะว่าดาวเจ้าเรือนการงานกับดาวเจ้าเรือนปุตตะสัมพันธ์กันเนี่ยไปอยู่ในเรือนวินาศแสดงว่า ไว้ใจไว้ใจคนผิดนะครับไว้ใจลูกไว้ใจหลานนะครับไว้ใจบริวารอะไรประมาณนี้นะจะนำความลำบากอึดอัดใจมาให้นะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องอยู่ที่พื้นดวงของแต่ละคนด้วยว่ามีดาวอะไรตั้งรับจะเป็นการบอกความหนักเบานั่นเองนะก็ถือว่าไม่ค่อยไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับนะแล้วก็ ด้วยความที่ดาวอังคารอยู่ในราศีเมถุนเนี่ยท่านพักองศาเนาะท่านเดินถอยหลังกลับไปนะอยู่กรกฎเนี่ยถอยไปเมถุนเนี่ยนะครับก็ในช่วงของวันที่หนึ่งถึงวันที่ยี่สิบแปดเนี่ยเป็นเรื่องของเพชฌฆาตฤกษ์นะครับแล้วก็หกถึงยี่สิบแปดเนี่ยเข้านวังพิษแสดงว่า ช่วงหกถึงยี่สิบแปดชาวราศีกรกฎหลายๆท่านนะครับมีเกณฑ์ที่ อ่าเขาเรียกว่าตัดสินใจผิดพลาดนะครับลาออกจากงานนะครับประชดชีวิตนะเบื่อเซ็งน้อยใจโทษตัวเองอะไรอะไรก็มาตกอยู่ที่เราออกอาการประมาณเนี้ยนะครับก็หลายๆคนก็จะค่อนข้างที่จะ ไม่ทนกับสภาวะที่เกิดขึ้นแต่ผมบอกว่าถ้าไม่ทนนี่นะคุณตกงานยาวเลยนะพฤษภาเลยนะยังไงก็กัดฟันไว้นับหนึ่งถึงร้อยนับหนึ่งถึงพันนับหมื่นถึงหมื่นอะไรก็ว่ากันไปนะยังไงก็ให้มีรายได้ไว้ก่อนนะครับนะ นะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อเนาะเรามาดูดาวพระพุธกันนิดหนึ่งนะ ดาวพระพุธท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีกันเนี่ยเราจะเรียกว่าภพสหชะนะครับที่แปลว่าสังคมคนสนิทคนใกล้ชิดนะครับพี่น้องท้องเดียวกัน อีกภพเรือนหนึ่งในราศีเมถุนนะฮะเราจะเรียกว่าภพวินาศที่แปลว่ารับรับซ่อนเร้นปิดบังไม่เปิดเผยนะครับสิ่งไม่คาดคิดสิ่งไม่คาดฝันนั่นเองนะครับดาวเจ้าเรือนสหชะนะครับไปสถิตอยู่ในราศีกุมเนี่ยตั้งแต่วันที่ห้าจนถึงวันที่ยี่สิบหกเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสิบสี่นาทีสหชะตกมรณะไว้ใจเพื่อนไม่ได้นะครับเศร้าโศกเสียใจผิดหวังกับเพื่อนฝูงสังคม นะครับสร้างความลำบากอึดอัดใจสร้างความไม่สบายใจ นะครับแล้วก็มิตรเก่าติดต่อมาก็อยู่ห่างๆก่อนช่วงนี้นะครับด้วยความที่เวลาดาวเจ้าเรือนสหชะตกนะครับมรณะเนี่ยมันแปลว่าห่างไกลนะครับห่างไกลจากเพื่อนฝูง หรือปลีกวิเวกอยู่คนเดียวนะครับเข้าสังคมน้อยลงอะไรก็ประมาณนี้นะอันนี้ก็ยังถือว่าโอเคแต่ถ้าเป็นลักษณะการเบียดเบียนกันก็ไม่ค่อยจะโอเคนะครับนะอ่ะอีกภพเรือนหนึ่งมาจากภพวินาศถ้ามีดาวพระพุธเป็นการกินีจรปีนี้นะครับเขาเรียกว่าดาวเจ้าเรือนวินาศไปอยู่ในเรือนของนะครับมรณะนะครับก็คือจะมีเรื่องนะครับทำให้เราเองเนี่ย เขาเรียกว่าถูกใส่ร้ายป้ายสีเนาะคำไม่จริงคำหลอกลวงอะไรประมาณนี้เสี้ยมอ่า นะทำลับหลังอะไรเงี้ยทำให้เราเศร้าโศกเสียใจเพราะวินาศเนี่ยแปลว่าลับลับซ่อนเร้นไง นะครับแล้วไปอยู่ในเรือนมรณะก็คือการทำอะไรลับลับซ่อนเร้นและทำให้เราเสียใจก็ส่วนใหญ่ก็คงจะหนีไม่พ้นในเรื่องของการเสี้ยมของการพูดและดาวพุธเป็นดาวสื่อสารเป็นดาวคำพูดนะก็เสี้ยมนู่นเสี้ยมนี่ใส่ร้ายป้ายสีนะบางทีหัวหน้าหูเบาออกเราก็ จะขึ้นตำแหน่งตำแหน่งก็โดนเสี้ยมจนเขามองไม่เห็นคัดชื่อเราออกเฉยเลยนะมันก็จะเป็นประมาณนี้นะแล้วเวลาดาวพระพุธตกอยู่ในเรือนมรณะนะครับเรามักที่จะได้รับคำพูดที่มันไม่ตรงนะครับคำพูดหลอกลวงนะอันนี้ก็เรามาระวังแล้วก็เรามาระวังเรื่องของวาจาคำพูดนิดนึงนะครับมันมีเกณฑ์ที่จะมีปัญหาได้นั่นเองนะครับนะอ่ะนะครับก็นะครับตอนที่อยู่ในราศีกุมนะครับห้าถึงแปดเนี่ยเสวยเทสาตีนะครับก็เลิกเดินทางท่องเที่ยวอยู่ไม่ติดที่ นะครับก็ระมัดระวังหน่อยไม่ค่อยดีเท่าไหร่เวลาสหชะนะครับตก ภพมรณะเนี่ยเขาไม่ให้เดินทางนะไม่ให้เดินทางไกลนะแล้วก็เก้าถึงสิบแปดเนี่ยเสวยเทวีก็นะครับซึ่งเป็นฤกษ์นางพญาเนาะก็คือบางทีอาจจะเจอเพื่อนพูดจาเอาอกเอาใจพะเนาพนอนะให้เราเลี้ยงนู่นนี่นั่นนะเรามาระวังหน่อยนะครับนะสิบเก้าถึงยี่สิบหกเนี่ยเสวยเพชฌฆาตฤกษ์ก็เป็นเรื่องของการตัดสินใจแต่จุดที่ต้องระมัดระวังที่สุดจะเป็นในช่วงของวันที่สิบสี่ถึงวันที่สิบห้า นะครับไม่ควรทำธุรกิจธุรกรรมอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับเพราะเข้านวังพิษนะครับไม่ค่อยดีนะ จุดที่ให้คุณจะเป็นในวันที่สิบหกจนถึงวันที่สิบแปดเราจะเข้านวังปู่เอกตอนนั้นอ่ะทำได้คุ้มโทษคุ้มภัยนั่นเองนะครับหลังจากนั้นก็จะยกย้ายไปในราศีมีนนะก็ปลายเดือนแล้วล่ะนะครับยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดนะสองวันนะครับย้ายไปก็อ่าพอหลังจากย้ายไปก็ค่อยๆดีหน่อยในราศีมีนเนาะก็นะครับย้ายไปเวลา สิบเก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีแต่ก็ยังคงเข้าเพชฌฆาตฤกษ์นั่นเองก็คือยังเลิกการตัดสินใจอยู่นั่นเองนะครับอ่ะต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะ เรามาดูดาวพฤหัสบดีกันนิดนึงนะ ดาวพฤหัสบดีท่านเป็นดาวเจ้าเรือนนะครับในราศีธนูนะครับเราจะเรียกว่าภพอริครับ อริเนี่ยแปลว่าอุปสรรคนะครับอริแปลว่าหนี้สิน ความอึดอัดใจความไม่สบายใจศัตรูนะครับแต่กับอีกภพเรือนหนึ่งถือว่าเป็นภพเรือนที่ดีนะครับในราศีมีนเนี่ยเราจะเรียกว่าภพสุภะซึ่งเป็นภพที่ดีที่สุดเกี่ยวเรื่องของความเจริญก้าวหน้า คนอุปถัมภ์ค้ำจุนคนคอยช่วยเหลือนั่นเองความรู้ความสามารถนะครับ ดาวเจ้าเรือนสุภะนะครับไปอยู่ในราศีพฤษภเนี่ยเราจะเรียกว่าสุภะไปอยู่ในเรือนของลาภผลที่เราเรียกว่าลาภะนะครับสุภะลาภะความหมายก็คือว่านะครับคุณจะมีคนอุปถัมภ์ค้ำจุนคอยช่วยเหลือถ้าคุณเป็นคนที่มีศักยภาพมีฝีมือ นะครับก็จะได้รับการผลักดันสนับสนุนที่ค่อนข้างจะดีนะครับจะผู้หลักผู้ใหญ่รักใคร่เอ็นดูดาวพฤหัสนะครับโยกหลังลักษณะประมาณนี้นะครับความรู้ความสามารถเนี่ยช่วยเหลือนะครับเรานะครับลงทุนน้อยได้กำไรมากนะหรือใช้ความรู้ความสามารถแปลสภาพเป็นเงินเป็นทองนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ อวยยศนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ให้โอกาสนะครับอันนี้ก็ถือว่าดีไม่ได้เสียหายอะไรแต่ถ้าเกิดว่าบังเอิญ นะครับท่านมีดาวพระพฤหัสบดีปีนี้เป็นการกินีจรการกินีแปลว่าจุดเสื่อมจุดวิบัติจุดเสียหายเป็นสิ่งที่ไม่ดีทั้งปวงนั่นเอง นะจะกลายเป็นว่าดาวเจ้าเรือนนะครับอริไปอยู่ในเรือนของลาภะนะครับความหมายอริลาภะก็แปลว่ารักษาทรัพย์ไม่อยู่มีคนมาเบียดเบียนในเรื่องของหลักทรัพย์นะครับบางครั้งนะเราจะได้เลื่อนตำแหน่งหรืออะไรประมาณนี้ปรากฏว่าถูกนะครับคนเล่นแร่แปรธาตุนะครับเล่นระบบเส้นสายเล่นระบบอุปถัมภ์นะครับนะ ก็ทำให้เรารายชื่อหายไปเลยกระเด็นไปเลยหายไปเลยนะครับนะแต่ก็ต้องอยู่ที่วงการด้วยนะครับว่าวงการระบบเส้นสายเนี่ยมันมีในเรื่องของผลประโยชน์มากน้อยขนาดไหนนะครับถ้ามันเป็นในเรื่องของผลประโยชน์มากก็คนไหนใจมากก็ได้ไปนะครับเพราะว่าตอนนี้ดาวพฤหัสยังคงเดินถอยหลังอยู่นะครับก็เลยส่งผลให้เรื่องของคุณธรรม นะครับคนที่ทำไม่ดีเนี่ยจะเฟื่องฟูนะครับคนทำดีก็จะถูกกดอะไรประมาณนี้นะครับคำว่าอริไปลาภะก็แปลว่ารักษาทรัพย์ไม่อยู่นั่นเองและมันไปเชื่อมโยงกับคำว่าสุภะแสดงว่ามันไม่มีความเป็นธรรมให้กับเราถ้าดาวพฤหัสเป็น การกินีจรปีนี้นะครับแต่ก็ข่าวดีก็คือตอนนี้หลังวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์ดาวพฤหัสบดีก็จะเดินปกติแล้วนะครับจากที่เดินถอยหลังก็จะเดินปกตินั่นก็หมายความว่านะครับถ้าเราเป็นคนที่มีความสามารถหรือศักยภาพก็จะมีความเป็นธรรมเกิดขึ้นกับเรานะครับคนที่นะครับเล่นแร่แปรธาตุก็อาจจะ <laughs> อาจจะผิดหวังนะครับอาจจะเสียใจได้นะครับเพราะว่าด้วยความที่ดาวพฤหัสเป็นดาวคุณธรรมอ่ะเวลาเดินปกติแล้วก็จะเกิดความเป็นธรรมขึ้นกับเรานั่นเองนะครับนะอ่ะนะครับดาวพฤหัสนะครับอยู่นะครับในราศีพฤษภก็เข้าฤกษ์ดีเราเรียกว่าฤกษ์ภูมิปาโรแห่งฤกษ์ซึ่งเป็นฤกษ์แห่งความมั่นคงนั่นเองนะครับอ่ะต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะเรามาดูดาวพระศุกร์กันนิดหนึ่งนะครับ ดาวพระศุกร์เนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีพฤษภเราจะเรียกว่าภพราภะที่แปลว่ารายได้สองรายได้สามโอกาสความโชคดีนะชาวราศีกรกฎก็ได้ดาวพระศุกร์เนี่ยแหละที่ช่วย นะครับทำให้ชีวิตสุดยอดเลยดีขึ้นมากอีกภพเรือนหนึ่งนะครับในราศีตุล เราจะเรียกว่าภพสุเอ่อภพพันธุภพพันธุนะครับในราศีตุลเนี่ยเรียกว่าภพพันธุพันธุก็แปลว่าบ้านรถที่ดินหลักทรัพย์อสังหาริมทรัพย์สังหาริมทรัพย์การก่อร่างสร้างตัวการศึกษาวงศาคณาญาตินั่นเองนะครับดาวเจ้าเรือนพันธุไปไหน พันธุไปอยู่ในเรือนสุภะเนี่ยนะครับก็มีหลายๆคนนะครับนะอันนี้ก็ต้องต้องมีเงินด้วยนะ ถ้าเกิดเรามีเงินนะครับก็อยากจะได้บ้านอยากจะได้รถหรืออยากจะได้ตกแต่งบ้านใหม่หรืออยากจะทำออฟฟิศใหม่หรือจะปรับปรุงรีโนเวทหรือจะทำอะไรให้มันดีขึ้นเนี่ย เป็นช่วงที่คุณจะได้ของที่คุณถูกใจด้วยเหตุผลที่ว่าดาวพระศุกร์เนี่ยได้ตำแหน่งมหาอุดแล้วแลกบ้านกับดาวพฤหัสบดีเราเรียกว่าอนุเกษตรสลับเรือนส่งผลเนี่ยให้เราได้บ้านแบบดังใจนะครับได้หลักทรัพย์ได้ที่ดินได้อะไรก็ประมาณนี้แหละนะหรืออยากจะก่อร่างสร้างตัวหรืออยากจะทำอะไรเนี่ยมันก็จะได้ดีนะครับเพราะว่าดาวตำแหน่งเนี้ยค่อนข้างที่จะเข้มแข็งและอยู่ตรงเนี้ยนะครับยาวนานหนึ่งร้อยยี่สิบห้าวันนะครับนะปกติดาวพระศุกร์เนี่ยท่านใช้เวลาโคจรเนี่ย นะครับสามสิบวันก็ย้ายหนึ่งราศีละแต่อันเนี้ยเขาเรียกว่าพักองศานะครับพักมนเสิร์ชอยู่แถวเนี้ยนะครับเดินหน้าถอยหลังยืนมึนงงกันอยู่ตรงเนี้ยหนึ่งร้อยยี่สิบห้าวัน นะครับก็เลยส่งผลนะครับเป็นผลพลอยได้ให้ชาวราศีกรกฎนั่นเองนะครับที่จะมีความสำเร็จในเรื่องของการก่อร่างสร้างตัวการศึกษาการเรียนรู้การพัฒนาตนเองอะไรต่างๆนะอันนี้ถือว่าดีแล้วก็มีดาวพระพุธเข้ามาอยู่ด้วยนะครับเขาเรียกว่าเป็นอสีติธาตุนะครับนะเป็นคู่ธาตุน้ำอยู่ในเรือนธาตุน้ำนะครับก็ยิ่งส่งกระแสให้ดีเลยแสดงว่าช่วงเดือน กุมภากับเดือนมีนาเนี่ยจะเป็นช่วงเฮงของชาวราศีกรกฎคิดหวังอยากจะทำอะไรนะครับคุณก็มีเกณฑ์ที่จะสำเร็จอย่างดีเยี่ยมนะครับและอีกภพเรือนหนึ่งเป็นตัวย้ำนะครับก็คือดาวเจ้าเรือนลาภผลลาภะผลประโยชน์ความโชคดีก็อยู่ในเรือนของสุภะนะครับก็จะมีคนคอยผลักดันนะครับช่วยเหลือสนับสนุนในสิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณหวังสิ่งที่คุณปรารถนานะครับบางคนก็นะครับ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาคุ้มครองคอยช่วยเหลือนะครับก็แค่อย่าเขาเรียกโอกาสเรามีแต่แค่อย่าประมาทนะเนี่ยอย่างดาวเนี้ยเขามีโอกาสใช่ไหมแต่ตัวที่ทำให้คุณน้อยใจคือดาวอังคารที่อยู่เรือนวินาศเท่านั้นเองในเมื่อเรารู้ดาวเนี่ย นะครับว่ามันดีทุกสิ่งทุกอย่างมันดีแต่แค่อย่าน้อยใจแค่นั้นเองอะไรที่ทำได้ทำอะไรที่ทำไม่ได้ก็ขอผู้ช่วยมานะเราอย่าวันแมนโชว์เด็ดขาดนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะพลาดได้นะครับนะอ่ะประมาณนี้ ดาวพระศุกร์นะครับที่อยู่ในราศีมีนเนี่ยหนึ่งถึงสิบเจ็ดก็จะเป็นฤกษ์ราชาฤกษ์นะครับเราก็มีเกณฑ์นะครับที่จะมีผู้ยิ่งใหญ่มีอะไรสนับสนุนเรานะครับเพราะเป็นฤกษ์สะดวกสบาย สิบแปดถึงยี่สิบแปดเนี่ยเป็นฤกษ์ใจดีเราเรียกว่าฤกษ์สมโนแห่งฤกษ์นะครับก็ถือว่าเป็นฤกษ์นักบุญนักบวชนั่นเองนะจุดที่ต้องระมัดระวังมีแค่วันที่หนึ่งถึงวันที่สามเท่านั้นเองที่เราเข้านวังพิษนะครับแค่นั้นเองไม่มีอะไรนะ ก็ไม่ควรหนึ่งถึงสามนี่ไม่ควรไปขอความช่วยเหลือผู้หลักผู้ใหญ่นะครับก็จะโดนปฏิเสธได้นะครับแล้วก็จุดที่ให้คุณนะครับพีคเลยจะเป็นในช่วงของวันที่สิบเอ็ดจนถึงวันที่สิบเจ็ดนะกินเวลาเกือบ หกเจ็ด วันอย่างนี้นะครับช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่เฮงที่ปังของคุณกันเลยทีเดียวนะอ่ะต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อ เรามาดูดาวพระเสาร์กันนิดหนึ่งนะครับ ดาวพระเสาร์ท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีมังกรนะครับเราจะเรียกว่าภพปัตตนินะครับที่แปลว่าคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาคู่ครอง ผู้ที่มีปฏิสัมพันธ์อ่ะอันนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะครับปัตตนิตบมรณะอ่าก็แน่นอนนะครับได้คู่ได้ครองก็ไม่ได้ดังใจ นะครับแล้วก็คู่สัญญาก็นะครับช้าตัดสินใจช้าทำอะไรก็อืดอาดนะครับทำให้เรามีความรู้สึกว่าไม่ค่อยจะโอเคสักเท่าไหร่นะครับนะก็จะเป็นจุดที่เรานะครับต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับนะก็ไม่ค่อยไม่ค่อยจะไม่ค่อยจะโอเคสักเท่าไหร่ นะครับนะก็จุดนี้เป็นจุดที่เราต้องระมัดระวังนะครับไม่ค่อยดีนะอ่ะนะครับต่อไปนะครับนะ นะดาวพระเสาร์เนี่ยท่านอยู่ใน นะครับราศีกุมเนี่ย นะครับในราศีกุมเนี่ยนะครับก็หนึ่งถึงยี่สิบหกเนี่ยเสวยเทวีฤกษ์นะก็เป็นฤกษ์นางพญาฤกษ์ตามใจตัวเองระมัดระวังหน่อยนะครับคือมีเกณฑ์ที่เจอคู่สัญญาที่ตามใจตัวเองนั่นเองนะครับยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปดเนี่ยเสวยเพชฌฆาตฤกษ์ก็เป็นฤกษ์ตัดสินใจแต่ว่าข่าวดีก็คือว่าตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่ยี่สิบหกเนี่ยเราจะเข้า นะครับนวังปุเอกนะครับนั่นก็หมายถึงว่าจะคุมโทษคุมภัยเวลาโดนอะไรยังไงเราจะรู้ล่วงหน้านะครับก็ถือว่าเป็นจุดที่ดีนะครับอ่ะต่อไปนะครับ ดาวพระราหูเนาะเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะที่แปลว่าความเศร้าโศกเสียใจผิดหวังไม่ได้ตั้งใจเนาะมรณะไปไหนมรณะไปสุภะก็คือทำคุณคนไม่ขึ้นนั่นแหละ นะครับเขาเรียกมรณะสุภะถูกใส่ร้ายป้ายสีถูกคนหลอกใช้ถูกคนทำให้เรามีความรู้สึกว่าทำงานฟรีอะไรหลอกประมาณเนี้ยก็คือไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็คือให้เรารู้ว่ามันทำคุณไม่ขึ้นก็อย่าไปทำอะไรมากนะครับทำงานตามหน้าที่ของเรานะครับนะแล้วด้วยราหูช่วงนี้แรงด้วยนะครับท่านเข้านวังพิษทั้งเดือนเลยนะไม่ดีนะนะเราจะเรียกว่านะครับเข้านวังพิษนั่นเองนะไม่ค่อยโอเคนะก็หนึ่งถึงแปดเสวยราชาฤกษ์นั่นแหละแต่ว่าหนึ่งถึงหนึ่งถึงยี่สิบแปดเนี่ยเสวยราชาฤกษ์อยู่ในราศีมีนแล้วก็หนึ่งถึงยี่สิบแปดก็เข้านวังพิษอีกนะครับซึ่งส่งผลให้เราเองเนี่ยใจอ่อนขี้สงสารนะใครลำบากใครเดือดร้อนเราก็อยากจะไปช่วยแต่ไปช่วยแล้วก็ถูกหักหลังไปช่วยเขาแล้วก็ทำคุณไม่ขึ้นอะไรประมาณนี้ให้เรารู้ประมาณนี้แล้วกันนะครับอ่ะต่อสุดท้ายนะครับนะดาวพระเกตเนาะ ดาวพระเกตก็อยู่ในราศีกันเนาะเราเรียกว่าภพนะครับสหชะนะก็ ดาวพระเกตเนี่ยนะครับจะตามพระพุธไปนะครับเพราะว่าดาวพระเกตเนี่ยท่านอาจารย์เจ้าเรือนไปเนี่ยตกอยู่ตรงนี้นานมาเริ่มดีแค่วันที่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดนั่นเองนั่นก็หมายความว่าให้ระมัดระวังพวกเพื่อนฝูงสังคมให้ดีแล้วกันนะครับอ่ะนะครับยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมครับผมผิดพลาดประการใดยังไงต้องกราบขอขมาอภัยด้วยนะครับท่านใดสนใจที่จะเรียนวิชาไพ่พระศิวะมหาเทพก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับก็มีเปิดสอนทุกวันนะครับสี่ชั่วโมงนะครับนะอ่ะก็ สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขครับผมเกตุก้าฮินดูทลอดสวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทลัดนะครับ อันนี้นะครับเราจะเรียกว่าดวงพิชัยสงครามนะครับ ดวงพิชัยสงครามเนี่ยก็จะเป็นการนะครับใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดเรานะครับจัดทำขึ้นมานะครับ อันนี้ก็คือเป็นการบูชาดวงเรานั่นแหละครับนะท่านที่นะครับรู้สึกว่าดวงไม่ดีดวงตกนะครับ ติดขัด ขัดสนอะไรประมาณนี้ก็สามารถนะครับจัดทำดวงพิชัยสงครามนะครับเพื่อเสริมเคล็ดมงคลต่างๆนะครับ ก็จะส่งผลให้นะครับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับได้รับการคลี่คลายนะครับหนักกลายเป็นเบานั่นเองนะครับ ท่านใดสนใจนะครับก็สามารถติดต่อนะครับเข้ามาได้ตามนะครับ ไลน์ตรงนี้เลยนะครับนะก็จะเป็นการเสริมดวงชะตานั่นเองครับ